สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้แล้วนะครับ วันนี้เอาของไป ลงโคราชอีกแล้วครับผม ตอนนี้กำลังจอดรถอยู่ไอ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับผม ตรงไอ้ลงเนินมานะครับ ลงเนินจากไอ้วังน้ำเขียวลงมานะครับผม บรรยากาศลมเย็นๆครับผมอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ วันนี้เอาไปลงโคราชอีก เที่ยวครับผม อยู่วังน้ำเขียวนะครับ อยู่ตรงไอ้ ก่อนจะถึงด่านตรวจนะครับผม อยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ลมแฮงครับผม วันนี้ลมลม ลมดีครับวันนี้ลมดี ช่วงไอ้ ลงเนินมานะครับ ช่วงลงเนินมา เอาไปลงจอหอครับมื้อนี้จอหอ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะไปไอ้ชัยภูมินะครับมื้ออื่น มื้ออื่นเดี๋ยวไปชัยภูมิ มื้ออื่นน่าจะเอารถปิกอัพไป มื้ออื่นน่าจะได้เอารถปิกอัพไปนะครับไปชัยภูมิ ก้อนเมฆกันเนี่ยเบิ่งกับสีครึมๆนะครับคือยังฝนจะตกนี่ครับผม ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ อุ้ยลมแห้งครับผมลมเย็นเลยนะ ลมเย็นเลย อุ้ยเริ่มหนาวแล้วครับอยู่วังน้ำเขียว วังน้ำเขียวเริ่มหนาวแล้ว โอ้ขนาดแลนจวด <laughs> นี่นะครับบรรยากาศนะครับผมช่วงไอ ช่วงจะหกโมงเช้าครับผม ก่อนถึงด่านนะครับก่อนถึงด่าน มื้อนี้รถก็หลายอยู่นะครับมื้อนี้ ช่วงไอ้ รถไหลลงเนินมานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับ เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวออกเดินทางแล้วครับเพราะว่ามื้อนี้ลูกค้าต้องการเอาของไว้ด้วยนะครับผม ก็เลยจะฝ่าวๆเนี่ยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ